มีโอกาสดี หน้าที่ท่องของชีวิตตื่นแต่เด็กลุกตั้งแต่เช้า จะมาประกอบภารกิจเวียกงานของชีวิตเนาะ การดำรงตนปฏิบัติโตทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้เป็นไปด้วยดีก็แล้วกัน เสื้อโบหำโบหันเปิ้นน่ะแหละ เปิ้นบอกเปิ้นสอนเปิ้นตักเปิ้นเตือนให้ข้อคิดแก่ชีวิตของพวกเฮาเนาะ ตื่นดึกมันก็ได้เวียกหลายตื่นสวยมันก็ได้เวียกน้อยให้ตื่นดึกคือกาให้หากินดอมไก่เจสละวิถีชีวิตของความเป็นผู้เป็นคน เกิดมาเป็นคนก็ต้องสร้างตนให้มีดีเกิดมาทั้งทีก็ต้องทำดีไว้กับตัวกับตนเจสละเนาะเหตุคุณงามความดีไว้สร้างบุญญาบารมีไว้แนวใดมันดีมันงามเอาพากันเฮ็ดพากันทำพากันสร้างกันแปลงเอาละเนาะ คิดดีพูดดีทำดีนั่นละสำคัญที่สุดนะกันเป็นอะไรล่ะบรรยากาศของงานบุญเนาะบุญเดือนสิบญาติโยมสุผู้สุคนเนาะบุญเข้าสากสลากกาพัดเนาะจะผ่านพ้นไปเบิ่งที่ละวันเวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปไวคือหยังเนี่ยตะ เออชีวิตของเฮามันจะผ่านไปเนาะเออเดือนสิบแล้วจักหน่อยก็เดือนสิบเอ็ดเดี๋ยวก็เดือนสิบสองล่ะเออเดี๋ยวบุญต่อไปนี่ก็บุญออกพรรษาเออบุญกฐินล่ะแม่นบ่เออถือว่าเป็นฮีตของวัฒนธรรมประเพณี ท่านเจ้าคุณก็เห็นญาติเห็นโยมพากันเอาใจใส่ ในการมาเฮ็ดบุญ รำลึกนึกถึงคุณงามความดีของบุพการีอุทิศส่วนกุศลไปให้จังสันนะจะเป็นสิ่งที่ดีนี่ล่ะคืออุบายวิธีที่นักปราชญ์บัณฑิตโบราณโบราณเป็นป้าเฮ็ดป้าทำเฮากะเอาเฮ็ดทำตามที่เปิ้นบอกเปิ้นกล่าวเปิ้นสั่งเปิ้นสอนแต่แต่ละเนาะสืบห้อยตาว่าห้อยปูว่าซั่นไปมันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะเอ่อวิถีชีวิตของความเป็นข้าราชการจะไปตามการตามเวลาแม่นบ่ล่ะญาติโยมเอ่อมีคำสั่งจังใดก็ไปจังซั่นแล้วเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปผู้ ทำงานก็ทำงานต่อไปจังซั่นล่ะเนาะผู้เกษียณก็มีเด้อบัดนี้เนาะเอ่อหลายผู้หลายคนก็ถือว่าเมื่อวันที่สามสิบกันยายนสำหรับคนที่มีอายุครบ หกสิบปีบริบูรณ์เนาะเออก็เอาเกษียณอายุราชการเนี่ยเนาะก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าชีวิตเข้ามันยังต้องก้าวต่อไปมันยังต้องเดินต่อไปจังซั่นล่ะเนาะ ก็เว้าเรื่องดีๆสู่กันฟังเนาะญาติโยมก็ผู้สุฟันเออนี่ล่ะคือสิ่งที่อ่าเป็นเรื่องของการทำคุณงามความดีขอให้พวกเฮาได้เฮ็ดได้ทำคุณงามความดีนี่ล่ะสร้างคุณงามความดีไว้จังซั่นล่ะคือจังครับที่พวกเฮาเนี่ยล่ะพากันเฮ็ดพากันทำแม่นบ่ให้ท่านรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาอย่างที่ได้เฮ็ดได้ทำนั่นล่ะมันจะเป็นไปตามหลัก ที่ว่าการสั่งสมบุญเนี่ยมันนำความสุขมาให้แต่สั่นล่ะเนาะนี่ก็เป็นเรื่องนึงที่เว้าสู่ญาติสู่โยมฟังเนาะเมื่อนี้ก็วันที่สามสิบเดือนกันยายนเนี่ยในขณะที่กำลังเว้าเนี่ยวันที่สามสิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยอยู่ทางอุบลฝนกำลังตกเจอกันเออฝนโปรยปลายลงมาเนาะบรรยากาศซุ่มเตือนซุ่มเย็นญาติโยมเนาะฝนตกลิ่นลิ่นฝนตกปล่อยปล่อยอากาศเย็นสบายชีวิตเย็นบ่ละ ทำความดีไปเด้อญาติโยมอย่าถิ่มบุญกุศลอย่าถิ่มคุณงามความดีสร้างบุญญาบารมี ยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ละเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคน ในการดำเนินชีวิตเนาะแต่ว่าบัดนี้เอาเข้ามาหลักธรรมเด้บัดนี้ หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่เปิ้นสั่งเปิ้นสอนเปิ้นตักเปิ้นเตือนชีวิตของพวกเฮา มันต้องมีคุณธรรมมันต้องมีศีลธรรมอยู่โดยสม่ำเสมอแต่ตลาดเนาะ ให้เฮามีหลักอยู่โดยสม่ำเสมอแต่ตลาดเนาะหลักฐานเฮาก็ให้มีแม่นบ่หลักธรรมเฮาก็ให้มีแต่ตลาดมีคุณศีลคุณธรรมกายมีศีลใจมีธรรมแต่ตลาดเอ่อกายก็มีศีลใจก็มีธรรมเนาะธรรมะที่สำคัญอย่างหนึ่งในการที่เฮาสิอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขก็คือให้มีความสันโดษ มีความ หูจักในการพอเนี่ยแหละล่ะ ความไม่พอใจจนเป็นคนเข็นพอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาลจนทั้งนอกทั้งในไม่ได้การควรริอ่านแก้จนเป็นคนพอเนี่ยถ้าเฮาพอบ่เป็น มันจะทุกข์ญาติโยมสุโปโซคอน โดยเฉพาะแต่แม้นว่าบ่พอมันก็คือว่านี่ล่ะความโลภถ้าความโลภมันเข้าครอบงำมันพอบ่เป็นแม่นบ่โลโภธัมมานังปริปันโถเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นสอนเด้เนี่ย โลโภธัมมานังปริปันโถความโลภเป็นอันตรายแห่งธรรมทั้งหลายจังซี่ล่ะเห็นบ่ล่ะ อันนี้ก็เพิ่นแสดงให้เห็นโทษและกับพิษภัยของความโลภ ว่ามันมีจังไดแม่นบ่แสดงให้เห็นว่าความโลภเนี่ยมันทำอันตราย แก่ธรรมทั้งหลายทั้งปวง โลภะมันก็คือความโลภเนี่ยมันเป็นมโนทุจริตเป็นอกุศลมูลเป็นบาปทั้งใจมันเกิดจากใจ อยู่ในใจของมนุษย์แตกโลกออกไปก็คือความโลภมันก็สิเป็นเหตุให้เฮาเนี่ยเกิดความเห็นแก่โต เกิดความเห็นแก่ได้ความขี้ถี่ความหวงแหนแต่แต่ละ พิษภัยหรือว่าโทษของความโลภนี่โอ้ยมันหลายหยาดย่อมสมโปโซคอน แต่ว่า มันก็ยังว่าล่ะ ความโลภนี่โอ้มันบ่แม่นธรรมดาเด้โลภะความโลภเนี่ย เพิ่นบอกว่ามันเป็นบาปธรรมที่มันเกิดอยู่ในจิตใจของคนอาศัยใจคนเนี่ยล่ะ เป็นบ้านพักและก็มันมีอำนาจเหนือเจ้าของบ้านที่ตนอยู่อาศัยสามารถบังคับบัญชาให้เจ้าของเฮ็ดอีหยังก็ได้ตามใจชอบเนี่ยล่ะ โลภะต้องการที่สุดเนี่ยก็คือผลประโยชน์ผลประโยชน์เป็นอาหารที่สำคัญของโลภะแม่นบ่ เพิ่นอุปมาไว้ว่า คือจังกับฟืน มันเป็นอาหารของไฟคือจังกับข้าวน้ำเป็นอาหารของมนุษย์แม่นบ่เมื่อโลภะเกิดขึ้นแก่ผู้ใดผู้นั้นก็ต้องหาอาหารมาปรนเปรอโลภะก็คือต้องหาผลประโยชน์มาหล่อเลี้ยงโลภะอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เพิ่นอุปมาอุปไมยไว้บอกว่าไฟบ่อิ่มด้วยเสื้อทะเลบ่อิ่มด้วยน้ำจังไดโลภะกะบ่อิ่มด้วยผลประโยชน์จังซานจังซั่นละ เมื่อผลประโยชน์มันเป็นอาหารสำคัญของโลภะคนที่มีโลภะอยู่ในใจก็เลยต้องดิ้นรนแสวงหาผลประโยชน์อยู่ตลอด ยิ่งได้ผลประโยชน์มาป้อนโลภะหลายเท่าใด โลภะก็ยิ่งเจริญเติบโตอ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่ในใจหลายขึ้นตอนนั้น ยิ่งเจ้าโลภะเนี่ยมันเจริญเติบโตคนที่มีโลภะมันก็ยิ่งเดือดร้อนหลายขึ้นเป็นเงาตามโต ก็คือว่ามันมีความอยากได้เพิ่มขึ้นมันมีความต้องการเพิ่มขึ้นแม่นบ่เห็นแก่โตเห็นแก่ได้เพิ่มขึ้น บ่มีความอิ่มบ่มีความพอแล้วแบบนี้เนาะอิ่มกับบ่เป็นพอกับบ่เป็นหิวกระหายอยู่ตลอด เมื่อยังบ่อิ่มยังบ่พอมันก็ต้องดิ้นรนหาต่อไปต้องการมีต้องการได้ต่อไป ตั้งตั้งที่เจ้าโตเองกับบ่โง่ได้ซ้ำไปว่าเอสิหาไปเฮ็ดอีหยังสิมีไปเฮ็ดอีหยังเอ่อดิ้นรนไปเฮ็ดอีหยังแต่สลับบางเทื่อก็ตอบเจ้าของบ่ได้เด้ บางเทื่อก็บ่มีเวลาที่สิคิดในแง่ดีด้วยซ้ำไป ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนมีโลภะนั่นมันก็ย่อมเป็นทาสของโลภะขาดอิสระขาดเสรีภาพมันก็เลยบ่เป็นโตของเจ้าของแม่นบ่ คือจังกับถูกบีบบังคับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงเตือนสติพวกเฮา บอกว่านี่เด้อคนโลภเนี่ยบ่ฮู้จักประโยชน์อีหลีใดคนโลภเนี่ยย่อมแนมบ่เห็นความดีได้ยามใดที่โลภะมันครอบงำคนไว้ยามนั้นมันก็มีแต่ความมืดบอดจังซี่ล่ะญาติโยมสุผู้สุคนเนาะโอ้ยจังแม่นคักเด้เพิ่นเว้าเพิ่นว่าจังซี่ล่ะเนาะลุตโตอัตถังนะสานาติลุตโตธัมมังนะปัสสติ อันทะตะบังตะทาโหติยังโลโปสหเตนะรังเนี่ยเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเด้เนี่ยเพิ่นบอกเพิ่นสอนไว้เนี่ยจึงว่านี่แหละชีวิตของพวกเฮาญาติโยมสุผู้สุคน เพิ่นจึงบอกว่าเตือนสติอย่าสุไปโลภหลายเพิ่นว่าเออพอ ถ้าแม่นโลภหลายมันก็โอ้ยเออเฮ็ดให้เฮาเนี่ยบ่ฮู้จักในการหยุดแม่นบ่เออมันบ่อิ่มจักเทื่อแล้วแม่นบ่เออจึงว่าวิธีการในการกำจัดความโลภเนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่ใจเนี่ยล่ะ เพราะว่าโลภะมันเกิดที่ใจนอนอยู่ในจิตในใจแล้วก็มันก็เจริญเติบโตอยู่ในจิตในใจเมื่อสิปราบก็ต้องปราบให้มันฮอดหม่องอยู่หม่องอาศัย สิ่งที่สิปราบโลภะได้เนี่ยก็บ่มีอีหยังดีไปกว่าความเสียสละ ความเสียสละเนี่ยมันเป็นคือยังกับโตยาวิเศษที่สิกำจัดโลภะออกไปจากจิตจากใจ เมื่อความเสียสละเข้าไปอยู่ในใจ ญาติโยมตัวโปโซคอน โลภะมันก็อยู่ในใจบ่ได้อีกแบบบ่ละญาติโยมตัวโปโซคอนจึงสี่ละจึงว่าฝึกไป ฝึกไปเรื่อยๆฝึกเย็ดฝึกตั้มฝึกละอย่างนั้นละเนาะหูจักพ่อหูจักย่อมหูจักหยุดหูจักเย็นเป็นว่าจังซั่นเด้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สั่งก็สอนเฮาจังซี่แหละเนาะสันตุติปรมังกะนั่งนี่แหละญาติโยมเพิ่นบอกเพิ่นสอนความไม่พอใจจนเป็นคนเข็นพอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาลจนทั้งนอกทั้งในไม่ได้การควรริอ่านแก้จนเป็นคนพอ แก่สละหูจักพ่อเป็นแก่สละเนาะเออชีวิตยังว่าล่ะในความเป็นปุถุชนเเรื่องจังสี่มันก็ยากญาติโยมตัวโปตัวควันเนาะเออมันบ่แม่นของค่อยๆบ่แม่นธรรมดาเด้เออพวกเฮาจึงดิ้นรนกันแก่แต่ละแต่ละมื้อแต่ละเว้นดิ้นรนเสียเหลือเกินอยากได้นั่นอยากได้นี่แล้วอยากมีนั่นอยากมีนี่เนี่ยมันเป็นปกติของความเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาสามัญ คือจังกับพวกเฮาเนี่ยล่ะจึงว่าเพิ่นจึงบอกว่าให้หูจักในการเติมความสุขด้วยการพอให้มันเป็นเจตนา พ่อ พ่อเป็นบ่รู้จักพอรู้จักอิ่ม คืออย่าไปตะเยอทะยานอยากมันจนเกินไป คือจังกับนี่ล่ะอุปมาพอรับประทานอาหารอิ่มแล้วก็บ่ขวนขวายที่สิหามารับประทานอีกคำว่าพอเนี่ยก็หมายถึงว่านี่ล่ะพอเหมาะพอดีพอควรพอเป็นไปได้ อยู่ในลักษณะบ่เดือดร้อนเกินไปบ่สบายเกินไปจังซั่นล่ะเออพ่อเอ่อเฮ็ดพอทำให้มันหายอยากหรือว่าให้มันเบิดอยาก เนี่ยเมื่อบ่อยากมันก็บ่ต้องดิ้นรนเมื่อบ่ต้องดิ้นรนมันก็บ่ต้องทุกข์บ่ต้องลำบากจริงๆล่ะญาติโยมเนาะอย่างที่บอกกันล่ะว่าธรรมศาสตร์ธรรมดาของมนุษย์ทุกคนเกิดมาก็ย่อมมีความปรารถนาอยากสิได้สิ่งนั้นอยากสิได้สิ่งนี้อยากสิเป็นจังสั้นอยากสิเป็นจังซี่นำกันสู่ผู้สู่คนก็เลยต้องดิ้นรนขวนขวายลงทุนลงแฮงกันหลาย ตั้งแต่ผู้ละเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยจนกระทั่งเติบใหญ่ตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวจนกระทั่งผู้ละแก่เฒ่าจะลาการผู้ละ ชีวิตและก็เวลาเบิดไปกับการแสวงหา เพื่อให้มันหายอยากเศร้าอยากมันก็เลยต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ตลอดเจตนามันก็เลยมีผิดหวัง มันก็เลยมีสมหวังสลับกันไปมีดีใจเสียใจคละเคล้ากันไป แต่ว่าบัดนี้เมื่อได้แล้วหูจักพอหูจักหยุดหูจักอิ่มบ้างมันก็สิเฮ็ดให้เกิดความสุขได้ เพิ่นเว้าว่าจังใดก็นักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นว่ารู้จักพอก่อสุขทุกสถานเนี่ยล่ะหมายความว่าเมื่อพอได้ก็มีความสุขจังซั่นล่ะเนาะเออเพิ่นบอกว่าความยินดีพอใจตามเหมาะตามควรหมายความว่าบริโภคใช้สอยสิ่งที่ได้มาเท่าที่จำเป็นแก่ชีวิตบ่ให้อัตคัดจนเดือดร้อนบ่ให้ฟุ่มเฟือยบ่ให้ฟุ้งเฟ้อ จนมันกระทั่งเหลือเฟือ ส่วนที่มีเหลือก็แบ่งกันปันไปจังซั่นล่ะเฮ็ดให้ใจบ่ยึดติดในสิ่งนั้นจนเกินเหตุ ความหูจักพอเนี่ยล่ะมันเฮ็ดให้เฮาหูจักในการเสียสละแบ่งปันอ่ามันเฮ็ดให้เฮาซอยเหลือเกื้อกูลกันอ่าเฮ็ดให้เฮานี่ได้ให้ทานได้ความพอหรือว่าความสันโดษยินดีมันจะเป็นเหตุให้มีความสุขแก่สละพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่าความสันโดษยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้มันก็นำความสุขมาให้เพิ่นว่า สุทธีสุขายาอิตารีตาเรนะเนี่ยเพิ่นบอกจังซั่นความสันโดษเอ่อตุถีสันตุถีเนี่ยล่ะนะเอ่อคือจังกับรับประทานอาหารคือจังกับเข้ากินข้าวกินน้ำเจตละพอดีมันพอเหมาะแก่ร่างกายอิ่มแล้วก็หยุดมันก็ย่อมเฮ็ดให้บ่อึดอัดบ่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บอีหยังเข้ามา รบกวนร่างกายของเฮาหลายจนเกินไปแม่นบ่ ความบ่ฮู้จักพอความอิ่มบ่เป็นความหยุดบ่ได้มันจะเป็นเหตุให้ต้องดิ้นรนอยู่ตลอดมันนำความสุขมาให้อยู่ตลอด คือจังกับเฮากินข้าวรับประทานอาหารเกินขอบเขตเกินความจำเป็นแก่ร่างกายมันก็เฮ็ดให้ร่างกายเดือดร้อน เออมันก็นำโรคภัยไข้เจ็บอีหยังต่างๆมาให้เอ่อร่างกายของเฮาอยู่ตลอดเจสละเอ็นบ่ละญาติโยมเอ่อจึงว่าเพิ่นให้มีความสุขด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้แม้มันสิยากเอ่อก็ขอให้เฮาได้เฮ็ดได้ทำลงมือเฮ็ดลงมือทำเจสละเนาะเอ่อให้ เพื่อเพิ่นน่ะล่ะบอกว่า ความรู้จักพอเนี่ยเนาะรู้จักพอก่อสุขทุกสถานเจสละญาติโยมเนาะเอ่อความไม่พอใจจนเป็นคนเข็นพอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาลจนทั้งนอกทั้งในไม่ได้การควรริอ่านแก้จนเป็นคนพอ เจสละเนาะอืมว่าเฮาก็บอกว่าโอ้ยว่าซั่นเมืองพ่อมันบ่มียาคู่ <laughs> เมืองพ่อมันบ่มีเนาะเออมันบ่มีเมืองพ่อมนุษย์นี่ก็ได้โอ้จังว่านั่นล่ะเนาะเออแต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้เนี่ยเพิ่นสอนทางถูก เพิ่นชี้ทางถูกให้พวกเฮาเด้เนี่ยเออเพิ่นปลูกสติให้พวกเฮาจังซั่นนะแต่แม่นว่าเฮาเฮ็ดเฮาทำคือจังกับเพิ่นเอ่อบอกเพิ่นสอนได้โอ้ยมันมีความสุขแท้ๆเด้ถือว่าเป็นความสุขแม่นบ่รู้จักพอรู้จักอิ่มบ่ดิ้นรนบ่ทะยานอยากนี่ล่ะเออมันอุปมาคือจังกับเฮากินข้าวแม่นบ่เฮารับประทานอาหารอิ่มแล้วก็บ่ควรไขว่ที่สิหาอีหยังมารับประทานอีกนี่ล่ะ พ่อนี่ล่ะพ่อผ่านออ่างพ่อพ่อพ่อจังซี่ล่ะเนาะพ่อเหมาะพ่อดีพ่อควรพ่อเป็นไปได้ นี่นี่ล่ะญาติโยมเนาะเออเว้าเรื่องยากมันก็ยากอีหลีเด้เนาะเรื่องจังซี่มันยากเนี่ยเพิ่นจึงสอนให้ฮู้จักพ่อจังซี่ล่ะเนาะถ้าบ่พ่อมันก็ทุกข์จังซั่นล่ะบ่ หยุดมันก็บ่นิ่งมันก็โอ้ยทุกข์ทุกข์ทุกข์อยู่จังซั่นล่ะเนาะเพราะฉะนั้นความที่เฮาฮู้จักพ่อได้พ่อเป็นมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการนำพาชีวิตของเฮาให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขแต่ว่าบ่อิ่มบ่พอในการเฮ็ดคุณงามความดี เพิ่นบ่ให้สันโดษในการเฮ็ดคุณงามความดีเนี่ยคุณงามความดีเนี่ยเพิ่นให้เฮ็ดให้ทำอยู่ตลอดกาลตลอดเวลานะญาติโยมเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองนำไปยินตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณาในการดำเนินชีวิตในการดำรงตนปฏิบัติโตดังที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้หาล่ะเนาะวิถีชีวิตของพวกเฮามันก็อยู่ที่การประพฤติการปฏิบัติการดำเนินตนปฏิบัติโตให้มันเป็นไปอย่างถูกต้องอย่างงดงามอยู่จังซี่ล่ะเพราะฉะนั้นก็ลองนำไปยินตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณาแล้วเฮาจึงสิเห็นความเป็นจริงของชีวิตจังซั่นล่ะเนาะ ชีวิตมันก็เป็นจังซี่อ่าบ่ว่าเพิ่นบ่ว่าโตอ่ามันก็เป็นจังซี่ล่ะมันก็ดิ้นรนกันอยู่จังซี่ล่ะแม่นบ่เออบ่มีไผอยู่แบบหันใจขิมว่าซั่นไปเพียงแต่ว่าเอาฮู้จักพ่อเหมาะพ่อควรพ่อประมาณจังซั่นล่ะบางเทื่อก็เบิ่งเบิ่งกำลังเฮ็ดอีหยังก็อย่าให้มันเกินกำลังจังซั่นนะความพ่อที่เพิ่นบอกก็คือว่าเบิ่งอีหยังก็เบิ่งกำลังเจ้าของเฮ็ดอีหยังมันก็เบิ่งกำลังเจ้าของแต่ละอย่าให้มันเกินกำลังถ้ามันเกินกำลังแล้วมันทุกข์เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดให้มันพอเหมาะพอควรให้มันพอเหมาะพอดีจังซั่นล่ะเนาะเนี่ยล่ะชีวิตของเฮามันจึงสิเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนในการดำเนินชีวิตดังที่ได้เว้าได้ว่าสู้กันและกันฟังจังซี่ล่ะเนาะไปเอาอนุโมทนาขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะที่เห็นสิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีแต่ว่าให้คิดจังซี่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำเนี่ยเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดไปทำเพื่ออย่างอื่นทำเพื่อคุณงามความดีเนี่ยล่ะสร้างคุณงามความดีเฮ็ดคุณงามความดีสร้างบุญญาบารมีไปเรื่อยๆ